หัวใจ1ไลค์มาเลยนะจ๊ะ
ไม่คุณครูบอกให้
สวัสดีค่ะพี่กนกการสวัสดีทุกๆคอมเมนต์ค่ะขอคนร้าน1แชร์จ้า1แชร์1หัวใจ1ไลค์พร้อมกดถูกใจลิงก์ด้านล่างราวพัฒนาเราเกือบแตก3ตัวมันหนาสิมา4079เนาะโอ้ยแตกบนแตกล่างแตก3ตัวเลยแต่มันมา0479เลยทุกคนจ๋า ตัวระวัง3ตัวแม่นลินให้079อ่ะทุกคนอ้วนน้อยก็เกือบแตก3ตัว มันน่าจะมา4079เนาะทุกคนเนาะลาวเมื่อวานเนี้ยถ้ามา4079คือรู้เรื่องเลยแต่มันมา0479ไงทุกคน200คนตรงนี้ใครรอรัฐบาลไทยแม่นลินน้องเนทแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างและบอกแอดมินเลยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดแม่นลินแม่นลินผิวสวยมากขอบคุณค่ะ40แล้วค่ะพี่ลาตีปีนี้40เต็มเลยอายุ40ปีบริบูรณ์แล้วอ่ะ แก่แล้ว ไม่อยากแก่เลย สวัสดีพี่วรัยรัตน์สวัสดีพี่สุดาวันค่ะสวัสดีทุกๆคอมเมนต์ค่ะลาวเมื่อวานปังมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่วิภารัตน์1หัวใจ1ไลค์1แชร์ทุกคนจ๋าจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างวันที่2ใครรอแนวทางวันนี้ลิงก์ด้านล่างเลยใครรอแนวทางนะคะ2พฤษภาคม2565แนวทางรัฐบาลไทยจิ้มที่ลิงก์และบอกแอดมินว่ามาจากไลฟ์สดแม่นลินแนวทางแม่นลินน้องเนทอยู่ในห้องนะจ๊ะแนวทางแม่นลินน้องเนทอยู่ในห้องเด้อใครยังไม่เข้ารีบเข้านะจ๊ะใครเข้าแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นลินและขอรัฐบาลไทยแม่นลินค่ะ
ขอบคุณอมรรัตน์ค่ะ
ใครเข้าแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นลินและขอรัฐบาลไทยแม่นลินนะคะจิ้มที่ลิงก์นะคะทุกคนจ๋ารัฐบาลไทยได้แล้วเก็บไว้ไม่ต้องให้ใครพี่อ้อยไงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรัฐบาลไทยได้แล้วไม่ต้องให้ใครนะคะเก็บไว้ซื้อเฉพาะเจ้าของเด้อทุกคนเด้อซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวเจ้าอ่านทุกคนรีบจิ้มนะคะใครที่อยู่ในห้องแล้วกดเลข8ให้หน่อยจ้ะ ใครที่อยู่ในห้องนี้แล้วพิมพ์เลข8บอกหน่อยค่ะจะได้ปล่อยพร้อมกันค่ะพิมพ์เลข8บอกหน่อยจ้ะทุกคนค่ะเลข8รวยไม่มีวันสิ้นสุดเลข8 infinity รวยไม่มีวันสิ้นสุดอยู่แล้วกด8มาจ้ะอยู่แล้วกด8มาค่ะไม่อยู่อย่าเพิ่งกดนะจ๊ะพี่จ๋าทุกคนค่ะอยู่แล้วพิมพ์เลข8บอกแม่นลินค่ะทุกคน อยู่แล้วพิมพ์8มาเลยจ้ะ อยู่แล้วพิมพ์8มานะอยู่แล้วพิมพ์8ให้แม่นลินเลข8ทำไมแม่นลินถึงชอบให้กดเลข8เลข8มันเหมือน infinity สัญลักษณ์การไม่มีวันสิ้นสุดร่ำรวยไม่มีวันสิ้นสุดเฮงปังไม่มีวันสิ้นสุดนะคะทุกคนจิ้มที่ลิงก์ตรงนี้นะคะทุกคนจ๋าอยู่แล้วกดและบอกแอดมินเลยว่ามาจากไลฟ์สดแม่นลินเดี๋ยวรอในห้อง ปล่อยพร้อมกันไม่เกิน 5 นาทีค่ะ ปล่อยพร้อมกันไม่เกิน 5 นาทีสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม3ตัวฟาด 3 ตัวฟันทุกคน 3 ตัวฟาด 3 ตัวฟัน หรือว่าเราจะแตก 3 ตัวคะ รัฐบาลไทยงวดนี้หรือว่าเราจะแตก 3 ตัวคะทุกคนจ๋า3 ตัวเฮง 3 ตัวปังวันนี้ในห้องใครยังไม่เข้ารีบเข้า ใครยังไม่ไปรีบไป ใครไปแล้วกดเลข 8 บอกค่ะ เป็นการลงทะเบียนห้องนี้นะคะ เป็นแนวทางฟรีตลอดชีพนะ อยู่แล้วอยู่เลยไม่ต้องออกไปไหนนะจ๊ะทุกคนขาวันนี้ตลอดทั้งวันอยู่ในห้องนี้ได้ตลอดทั้งวัน เพราะว่านอกจากรัฐบาลไทยแล้ว ยังมีฮานอยพิเศษ VIP ปกติให้ทุกคนได้ฟาดกันจุกๆนะคะ ใครยังไม่เข้าต้องรีบเข้าแล้ว เพราะว่าห้องนี้นะคะแอดมินตอบไว
หนูอะได้เรียนกับคุณครูที่หนู
มากๆที่สุดใน 3 โลกและแอดมินดูแลดีมากๆนะคะ
ที่คุณครู หนูได้เรียนกับคุณครูที่สอนหนูตอนป .2
พี่นิพาพรก็กด 8 ตามเพื่อนมาแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ 3แชร์หน้าเฟซ 10แชร์ลงกลุ่มอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
คุณครูคุณครู คุณครูคนสอนเสียหนูตอนป.2 เขาตลกมาก เสียงเขาเหมือนคุณครูหนูก็เลยชอบ
3 แชร์หน้าเฟซ10แชร์ลงกลุ่มปังมากๆเลย พี่นันทวันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็หนูเอาเสียงคุณครูให้ด้วยนะ
ทุกคนจ๋ารีบจิ้มที่ลิงก์ขออนุญาตไม่ให้หน้าไลฟ์สดเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะ
ดีที่สุดเลย
ทุกคนขนาดแม่นลินนะคะ ไม่มี TikTok ตอนนี้นิ TikTok แม่นลินระบาดเลย แต่แม่นลินไม่มี TikTok เด้อทุกคนเด้อ
เพราะว่าหนูขอพูดจริงๆ
ไลฟ์สดแค่หน้าเพจนี้เท่านั้นนะคะแม่นรินบารมีมหาเฮงและก็แม่นรินเนสกาแฟนะคะ
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวรอบหน้าหนูทำหน้าด้วย แล้วก็ สอน
ทุกคนจ๋าในห้องนี้เลย แม่นรินเนสกาแฟ 999 ทุกคนใครยังไม่เข้าต้องรีบเข้า
เยอะ
ในกลุ่มในห้องห้องนี้เป็นห้องที่ถูกโฉลกมากๆ
ก็หนูไม่ได้เรียนอ่ะ
อยู่แล้วกด 8 มานะจ๊ะและทักทายแอดมินอย่าลืมแอดมินกระซิบมาแล้วเมื่อกี้นี้
ตอนเรียนโรงเรียนเรียน มันไม่เรียน เลย
แอดมินบอกว่าแม่จ๋าคนที่เข้าห้องไม่ยอมบอกว่ามาจากไลฟ์สดลงทะเบียนบอกหน่อยเพราะเขาคิดว่าเป็นสมาชิกทั่วไป เขาจะได้รู้ว่ามาจากไลฟ์สดสิทธิพิเศษของการมาจากไลฟ์สดคือ เขาจะแซงคิวให้จ้ะเขาจะแซงคิวให้เด้อพี่เด้อทุกคนเด้ออย่าให้พลาดสิทธิ์ตัวเองเวลาเกิดปัญหาอะไรแอดมินแซงคิวให้คือปังที่สุดใน3โลกแล้วแอดมินแซงคิวให้คือปังที่สุดใน3โลกแล้วนะคะ1นาทีจิ้มมา1นาทีสุดท้าย1นาทีสุดท้ายเดี๋ยวแม่นลินจะไปแล้วสำหรับห้อง VIP ห้องแรกแม่นลินให้หวยแม่นมากนะคะวันนี้ถอน 7,600 โอ้โหพี่มินสุดยอดเลย ลิงก์ด้านล่างตรงนี้รีบเข้าเด้อวันนี้ให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆในห้องเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ